Master Global ยกพลบุกเมืองเพชร จัดงาน MOB ครั้งแรกคนคึกคัก เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา Master Global ค่ายขายตรงของคนไทย จัดงาน MOB เปิดโอกาสทองทางธุรกิจครั้งแรกของจังหวัดเพชรบุรี โดยงานนี้คุณชิตวัฒน์สุขชัย บอสใหญ่ ยกทีมมาพร้อมกับทีมที่ปรึกษาแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นคุณโออภิชา รัตนกุลวินิต ประธานที่ปรึกษา The Master System คุณชินโชติจันเกต ที่ปรึกษาฝ่ายบุคลากร และคุณเกษรภักดีคำ ผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ยังมีผู้นำที่ประสบความสำเร็จมาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำธุรกิจ Master Global แบบเจาะลึก เพื่อตอกย้ำความมั่นใจให้กับบุคคลทั่วไปที่สนใจ อาทิ คุณภูรินีหนูหอม นักธุรกิจระดับ Master และคุณทิติมาทองเกรา นักธุรกิจระดับ Silver ซึ่งภายในงานนี้มีบุคคลทั่วไปในจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ให้ความสนใจมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก โดยงานนี้จัดขึ้นณโรงแรมรอยัลไดมอนด์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ